สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสินค้านะครับ วันนี้ปลายทางปราจีนบุรีนะครับ วันนี้สั่งมา3ผืนนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ตะข่ายด้ายนะครับผม 12 เซนนะครับผมเป็นมองลากนะครับ มองลาก 12 เซน ด้ายหลัง9นะครับผมลึก 50 ตานะครับนี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมสินค้าทางร้านราศีฟิชชิ่งนะครับผม นี่เลยครับเนื้อด้ายสวยๆอย่างเงี้ยเหมาะกับปลาใหญ่ๆเลยครับปลาบึก ปลาสวายนะครับ เหมาะกับการลากนะครับ ซูยาวๆเลยนะครับ ผมนี่เลยครับ ความยาวของมันก็100 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ มองด้ายลากชายฝั่งนะครับ ผม ซูสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูเก็บทุ่นรายละเอียดนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้ ตราเรือใบนะครับผม ตราเรือใบด้ายหลังเก้านะครับผม แล้วการซูขานี่ครับ ตะกั่วกลมอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเวลาลากก็จะเข้าเพลาล่างเลยนะครับ ผมนี่เลยมองซิ่งสามหน้า นะครับผมแต่นี่เป็นมองด้ายครับที่รีวิวอยู่นะครับ ขออภัยนะครับติดว่าชอบพูดว่ามองซิ่งสามหน้านะวันนี้เป็นมองด้ายนะครับ ก่อนส่งนะครับ รีวิวก่อนส่งเช่นเคยนะครับผม นี่แหละครับ ปลายทางจังหวัดปราจีนบุรีสั่งมา3ผืนเลยวันนี้นะครับ ผมนี่เลยครับทีเดียว3ผืนเลยนะครับ มองด้ายนะครับ สูตรร้านราศีฟิชชิ่งนะครับ ผมนี่เลยครับ งานเนียบๆงานสวยๆงานประณีตนะครับผมสั่งมาได้ครับ ทุกเบอร์ทุกไซส์นะครับ อยากได้ไซส์ไหน อยากได้เบอร์อะไร อยากได้กี่เซนก็ทักมานะครับผม นี่เลยครับ ทักมาก็ 0837250322 ครับนี่ครับ มองลากชายฝั่งมองได้นะครับผมนี่เลยครับ ปลาใหญ่ๆยักษ์ๆสบายมากครับ ไม่มีทะลุแน่นอนนะครับ นี่เลยครับ จัดงานหนักๆต้องอย่างนี้เลยครับ มองได้ทางร้านราศีฟิชชิ่งนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยครับ นี่เลยครับ ฝาก กดแชร์ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมนี่เลยครับ งานก่อนส่งวันนี้ก็รีวิว แต่เพียงเท่านี้นะครับนี่เลยนะครับ มองลากชายฝั่งมองได้สูตรราศีฟิชชิ่งสวัสดีครับ